สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ
แล้วก็ช่วงนี้วันไหนเรามีไลฟ์สดก็อย่าลืมโพสต์ช่วยกันแชร์ช่วยกันนะลูกนะเพื่อองค์กรเรา
ป๊าด แม่นุช น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อโจย่าสุภาพแจกทั้งวงคนละสองร้อยบาทป๊าดพี่น้องครับ
แชร์ช่วยกัน
อ่าต่อแถวเดียวนะคะกรุณาต่อแถวเดียวนะคะไม่ใช่สองแถวสามแถวสี่แถว นะคะไม่ไม่ถึงว่าต่อไม่ใช่ว่าได้จาก คุณแม่สุภาพแล้วก็ไปหาซอนุชต่อไม่ได้นะลูก
มีกล้องวงจรปิดอยู่
อ๋อมีกล้องวงจรปิดอยู่เนาะ
ใช่ใช่
โอเค ไม่ใช่ว่าต่อแถวแม่สุภาพได้เงินปุ๊บไปต่อแถวซอนุชมันไม่ใช่ลูกนะคะ เนาะอ่า ขอให้ ขอให้ นางเอกฝ้ายนิรบลนะคะเฮงเฮงปังปังเดินทาง
มามาตัดมาทางนี้เลย ตัดมานี่เลยอีกแถวหนึ่ง ตัดมาเลย ตัดมาเลยอีกแถวหนึ่ง
ไอ้เมื่อกี้มาไอ้เสียนนท์ดูหน่อยค่ะน้องคนนี้ค่ะ
ตอนนี้
สองรอบหรือเปล่าเพราะว่ารอบแรกมีผมรอบที่สองไม่มีผมดูให้หน่อยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเช็คไล่เช็คดูคลิป
นะคะ อ่า อ่ามีกล้องอยู่นะคะเรามีกล้องอยู่กล้องวงจรปิดอยู่นะคะ แล้วก็ใครได้แล้วก็แดนเซอร์รีบไปแต่งตัวเลยลูกเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะรีบเลยเคลียร์เลยนะคะ
เติมกำลังใจกันนะครับ
หมอลำ หมอลำนะคะหมอลำนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ว่าท่านได้ส่งน้ำพอนนเลย
รับหนูรับเลยเข้าหา
อ่าเดี๋ยวเขาทีหลังก็ได้ให้เลี้ยวพิธีก่อน
แม่สุภาพก็ได้โซนุชก็ได้ได้หมดเลยค่ะตรงไหนที่มีเงินเข้าได้เลยค่ะลูกเข้าได้เลย เดี๋ยวช้านะ แต่ไม่ต้องมาทางครูเอนะคะเพราะครูเอไม่มีเงินค่ะ
น้ำใจครับ พ่อโจแม่นุช น้องหญิงยาสุภาพครับ มีทีมงานแบบนี้ตลอดนะครับน่ารักตลอดครับ
อ่านะคะ อ่าเร็วลูกเดี๋ยวไม่ทันนะคะเด็กๆหมอลำเอ๊ะหนูทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นลูก หนูบีดอ่ะหน้าทำไม ช้ำแล้วเหรอยังไม่ทันเริ่มเลย ดินสอพองแรงจัง
นี่นี่นี่มาตอนนี้มาตอนนี้มาตอนนี้
ที่คอสตูมมายังอ่ะไม่ต้องพูดถึงเงินนะต้องมาก่อนแล้วแหละคอสตูมมาไวเหลือเกิน ไปก่อนเลยมาเลยเจ๊กุ้งมายังซอพ่อกุ้งอ่ะ ครับ
เดี๋ยวแก้มอย่าพึ่งแก้มอย่าพึ่ง
ครับมาดีเลยครับ อลิสก็มา เออมาแล้วหรอก
ตัวไปยืนตัวไปยืนบีบีไปยืน
ใครยังไม่ได้เข้ามาก่อนเร็วก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปเร็ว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 
พี่หมอนไปยืนไป ไปยืน
ใครใครยังไม่ได้เข้ามาก่อนเร็วเร็วเร็วลูก
เออ
พอเดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิปเร็ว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  ครบแล้วเนาะ
ได้ครับพี่สุโอ้ยเดี๋ยวลงไปหาเลย
เร็วใครยังไม่ได้ เร็ว เร็ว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 
รถสั้นลงมาคุยกันเนี่ยจะเป็นประยุทธ์
จากเป็นจากเป็น เอฟ ซี เพิ่นกอดน้องเนียนๆจนว่าเพิ่นได้มาส่งน้ำเนาะปีนี้
จนว่าเกิดท่าน
ค่อย ปลื้มใจหลายผมประทับใจแล้วหลายพี่สุสายใย
ผู้ใหญ่ในบุคลากรผู้หนึ่ง
ครับ
นะคะก็ เอามือนี้เป็นมือสันวันดีมือปีใหม่ไทย <laughs> ขอให้เสี่ยนนท์มีเงินมีทองหลายๆร่ำรวยร่ำรวยสุขกายสบายใจ อ่าเงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดมือเลยจ้าเด้อ
ครับผมมีอย่างไรใครพี่สุเฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยในเร็ววันครับ
สาธุ หัวเปียกเบิด
<laughs>
ขอให้อายุดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะว่าไงครับเต็ง
เอา
สาวน้อยน่ะส่งน้ำพระเขา
ขอให้น้องฝ้าย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวย
สาวน้อยนะเขาไม่เล่นน้ำกันหรอกเดี๋ยวมันจะเปียกเดี๋ยวมันต้องขึ้นโชว์ไงเขาไม่เล่นน้ำกัน
ใช่
โอ้ย
เมื่อเช้าหนักกว่านี้
<laughs>
ได้ข่าวว่าโชว์แรกไม่ใช่เหรอ
เออหน้าเปียกเพราะเราไปเป้าตอนนี้เปียกหมดหัว
โอ้
ไปไปไป เร็วๆไปเพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นถ่ายคลิป
ที่เขาแถวรับเอาแล้ว
โว้โว้โว้ยบ่ได้หน้าดีจักเที่ยมื้อเนี่ย กับคุณย่าเลยครับ
คนอุตส่าห์มักเสือร้อยดอกมันจะลอยมาจังได้มันเลยมาเปลี่ยนกันตอนแรก
แหลมสองรอบไปนะแหลมมาแหลมอ่ะ
ได้พอบังไปพอ
สองรอบสามรอบ
ได้พอบังไปเนี่ยเพิ่ง
บ่เหลียว
โอ้ย
บังละพันสองพันบุญเนาะ
โอ้ท่านได้พอบังอยู่
บ่บ่บ่
เอาเดี๋ยวก็ได้มันมันพอ
เออ
เอาไอ้เนี่ยแล้วอีป่าพ่อโจ
เอาให้พ่อเอาให้พ่อยังให้สิป้าล่ะ บ่ป้าบ่จุ
ป่านนี้ยังว่าสมาชิกอยู่มึงที่เอาแต่ปานพี่หลอกผู้บอกจังสิว่ามึงสิโพะหน้าคุณหันใจบ่ออกคุณบอกจังสิว่าสมาชิก
อุ๋งอิ๋งให้บ่ลูกให้บ่
เออ
เงินสองร้อยแม่เราสมาชิกบ่ลูก
วางไหน วางไหนลูก
แม่นสมาชิกสาวน้อยบ่เนี่ย
สมาชิกบ่
แม่นบ่เราเป็นสมาชิกสาวน้อยไม่แพงบ่ เรื่องมากเอาเอาเอาแต่ว่าให้ก็เลือดทนละโอ้ยเอา
เออมึงสร้างมาในแม่หลานเนาะจูคุณแม่เดี๋ยวไปพอดีคุณแม่ก่อนเนาะ
ผมสิไปเอาอีกสองร้อยน้ำคุณแม่อีก
เออไปเอาอยู่กับคุณแม่อีกเดี๋ยวบ่พ่อได้นี่
แหม
แม่จ๋า
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เอาคุณแม่ให้พ่อหรอจอจอเอาตังค์ให้คุณแม่แล้วเด้อไอ้บ่ทันได้สองร้อยน่ะเพราะยายแหลมเอาไปให้ยายนุ่ยน่ะแหมยายนุ่ยบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยบ่สั่งการสั่งงานหยังน่ะแหม
โบเบโบเบ
ไปยังเจ้าเจ้าไปเมียเจ้าสิ
เออ
เมียอยู่เฮียนก็เจ้าสิ
พ่อแม่หลา
เนี่ยนอนอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวไปให้
เอาบอกกับแม่ให้เมียเราคุณแม่โอ้ยลูกลูกไปใส่ละเดี๋ยวลูก เออเอาโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ย้อนรอยถอยหลังไปหาบอสโจเดี๋ยวนับกันนะ
ยามได้เงินเบาดีๆดอก
หกแปด
แมนแมนเปลี่ยนน้ำเสียงเลยพอได้เงินหรอ
ร้อยคุณแม่จ๋า สองร้อยบาทขอให้บอสโจขอให้ไออ้อทะลุสองพันล้านภายในสองปีครับผมนะครับ
โอ้ สาธุ
ยามเดินหน้าบักกอกบักห้าบัก
<laughs>
แม่จ๋ายิ่งด่ายิ่งดังยิ่งได้ยิ่งรวยแม่
เตรียมหูหัวเนี่ยเลยมัน <laughs> หูตัดไหม
เอาหูก็ไม่ได้แบ่ง แกเด้ออ่า ว่าครับ เออว่าบักปอบเลยกันมึงได้หรือบ่แม่นบอก
ว่าวันนี้ต่อทุนให้ลูกให้เต้าต่อบัด
ฮะ
แม่นได้บัด
กูว่ามาต่อหมุกกันก่อนดีกว่า ยังไปต่อทุน
เอาบรรยากาศเฮฮามวนซืนโฮเซลนะครับ หลังเวทีนะครับ
ว่า บ่แล้วกินยาวเลยเดี๋ยว ทะเลาะกันที่คุณแม่น้อง
เดี๋ยวเราจะพี่น้องเด้อกำลังใจกันเมืองแง่งเลยเนาะ ครับสิบเจ็ดกรกฎาคมครับขอบคุณไทยออเดอร์ฝากเมืองแง่งแต่ผู้ใดเมากับเมา เออตอนนี้ได้หกสิบสองรอบแล้วนะครับตั้งเป้าไว้ร้อยรอบ รอบละสามหมื่นห้าครับจะได้กับฝากเด้อเมืองแง่ง อยู่ดีมีแห้งกับด้วยเงินทองในเทศกาลปีใหม่ไทยสงกรานต์ขอพี่น้องเดินทาง
วาดหูปตีนให้น้ำเนี้ยโอ้แปดนาทีแล้วล่ะ
กลับบ้านกลับซองหรือกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมีความสุขในเทศกาล
วาดได้บ่ วาดหูป วาดหูป ต้องคนมีศีลต้องต้องสันอัตพลเอาตีนนี่ดีดิ
ร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแห้ง
เอารูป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 ป้าไปที่ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ